บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนา Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhave bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paniddati, na pāpakaṃ supinaṃ passanaṃ manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Itthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atha odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Aṭṭhāsisā pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi อโนทิโสภะ ภะนะนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาหากา เลจะโอทิโสภะนะนาเมตตาเจโตวิมุตติก ติหาระ กาเหหิทา สิทธาภะนะกาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจกาเลหิ อโนทิโสภะ นะนาเมตตาเจเจโตวิมุตติสังตหากาเลหิโอทิโสภะนะนาเมตตาเจโตวิมุตติส ทัสสะกาละกาเนหิทิตาภะนา เมตตาเจโตวิมุตติกตาเม หิ ปัจจหากาเลหิ อโนทิโสภะนะนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัปปชยาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพสัต สัพเพปะนาอเวราอัปปชยาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัปปชยาปะ อนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพสัตตา บุคคลาอเวราอัปปชยาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอัตต ภาวะปริยาปัญญาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภะนะนาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิจัตตหากาเลหิโอทิโสภะนะนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิ โย อ เวนีอัปปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพ ปุริสาอเวราอัปปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอริยะอเวราอัปปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอนะนิยาอเวราอัปปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเทวะอเวราอัปปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอนุ อมนุสสาอเวราสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปากิกาอเวราอัปปชัญญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ อิ มานิสัตตหากาเลหิ โอทิโสภะภะนะนาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิทัสสหากาเลหิ ทะทิสากะภะนาเมตตาเตโชวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ สัทธาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายสัทธาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตราอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุระขิ ติมายะอนุ อนุทิสายะสัพเพอเวราสัทธา สัพตาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมา อนุทิสาสัทธาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนิอนุทิสายะอนัตตะอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทุทักขินายะอนุทิสายะสัทธาอเวราสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอัฏฐาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ อุปนิยาทิสายะสัทธาอเวราสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพ ปุระติยาทิสายะอัปปานาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวราสัพ อัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะสัพทิ สายะปานาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทุก ทักขินายะอนุนุทิสายะปานาอเวราสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะปานาอเวราอัปปชญาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริ มายะทิสายะปานาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวราอัปปชญาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทุก ทักขินายะทิสายะภูตาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุ รัตติมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัปปชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะ อนุทิสายะภูตาอเวรา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพ สัพเพบุรทิ มายะทิสายะอัตต ภาวะ ปริยาปัญญาอเวราอปปัญญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิ มายะทิสายะอุตตราภาวะปริยาปัญญา อเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตราทิสายะ อัตตภาวะปริยวปัญญา อเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญาอเวรา สุอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญาอเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัต ตภาวะปริยาปัญญาอเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตต ภ ภาวะปา ริยาปัญญาอเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอุ อัตตภาวะปริยาปัญญา อเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหทิยา มายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญา อเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริยา ทิสายะอุตตะ อัตตภาวะปริยาปัญญาอเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตนัง อัตตานังปริหารันตุสัพพาปุระติมายะทิสายะ อิทธิโยอเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะ อิทธิโยอเวราอปัจจยาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะทิสายะอัตตทิโทโยอเวโลลาอปัจจยาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโย อเวราอปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุระติมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาอนุทิสายะอัตถิโยอเวราอปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตราอนุทิสายะอนิ อิทธิ โยอเวราอปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพะทักขินายะอนุทิสายะอัตถิโยอเวราอปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพา เหทิมายะทิสายะอิตถิโย อเวลาอัปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปนิมายะทิสายะ อิทธิโยอเวลาอัปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรักขิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินาทิสายะปุริสาอเวลาบุต อัปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปริ สาอเวลาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุ ปัจฉิมายะอนุทิสายะปุ ริสาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตราอนุทิสายะปุบุคลาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะบุ ริสาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพหิมทิมายา ทิสายะ บุริสาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะบุริสาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุระติมายะทิสายะ อ ริยาทีอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาทิสายะอริยาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ อริยาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริ ริยาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุระติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตราอนุทิสายะอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อริยาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอริยสาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรมายะทิสายะ อริยาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอ นะริยาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาทิสายะอนะริยาอเวลาอปปัญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตราทิสายะอะนะนิยาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอะนะนิยาอเวลาปะอปชยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรักขิมายาอนุทิสายะอะ นะนิยาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาอนุทิสายะอะนะนิยาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตราอนุทิสายะอะนะนิยาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อะนะนิยาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานัง ปริหารันตุสัพเพเหทิมายะ ทิสายะอะนะนิยาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพ อุปนิ มายะทิสายะอะนะอะนะ นิยาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะทิสายะเทวะอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาทิสายะเทวะอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเอวะ อเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะเทวะอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุระทิมายะทิสายะอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรา อนุทิสายะเทวะอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณาอนุทิสายะเทวะอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายา ทิสายะเทวะอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอ อุป นิมายะ ทิสายะเทวะอเวลาสุ อปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะทิสายะอ มนุสสาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาทิสายะมนุสสา อเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตราทิสายะมนุสสา อเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะม มนุสสาอเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะอนุทิสายะอนุ สาอเวลาอปชญานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาอนุทิสายะอนุสาอเวลาอปชญานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุต รายะอนุทิสายะ มนุสสาอเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสามนุสสา อเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมาทิทิมสามายะมานุสสาอเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุ อุปริมายะทิสายะ มนุสสาเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุ ปุรัตถิมานะทิสายะ วินิปาติกาอเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาทิสายะ วิวินิปาติกา อเวลาปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตราทิสายะวินิปาติกาอเวลาปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินี ทักขินายะทิสายะวิป ติกาอเวลาปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวิปนิกาติอเวลาปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตราอนุทิสาวิป วินิปาติกาอเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะวิ วินิปาติกาอเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุป นิริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอปชญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ อิเมหิทัสสะหากาเลหิทิสา ภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัง สัตตานังปีพะนัง วัชเชตวา อปีพะ นายะอุป คาตังวัชเชตวา อนุปคาเตนะสันตาปัง วัชเชตวาอสันตาเปนะ อริยาทานังวัช เชตวา อป ริยาทาเนนะวะเหนะสังวัชเชตวาอ วิเหสาสะสัพเพสัทธาอเวริโนโหตุมา เว ริโนสุ สุขิโน โหตุ มา ทุกขิโน สุขิตัตตา โหตุ มา ทุกขิตัตตาติ อิมัง อิเมหิ อัจฉกะหากาเลหิสัพเพสัทธา เมตตากายาติเมตตาตังธัมมัง เจตยติติเจโจสัพพะพยาปาทะปะ ริยุทาเนนิ มุจจติติวิมุตติเมตตาจะ เตโจวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตา พมวิหาร ภาวนา เนติตา บทที่สิบเก้าเทวตา อุยยชคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยัญปตาจนิพายะโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพพ สัพเพปิปานิโน อัตตาวตาจะอัมเหหิสัมปะปังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพติสิทธิยาทานังทะนันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพเทวตา ภวา ภวนาภิรโตโหตุชันตุเทวตาชตา สัพเพสัทธาปรปตาปัจเจกานัจจะยังพลังอรหัตตานันจะเตชิเตเชนะลักขันปันตานิสัพพโส สัพเพสัทธาปรปตาจะปัจจาจตาจะยังพลังอรหัตตานันจะเตเชนะลักขัน พันธา สัพพโสสัพเพสัตตาพลัมปตาจนิปานาจายังพลังอรหันตา นันจะเตเชนะลักขัน พันธามิสัพพโส ด้วยเดชอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและ อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ เหล่านี้ขอเป็นความสุขเจริญมีแก่ข้าพเจ้าขอความ ขอให้พ้น จากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดจงอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและ วัตถุมงคลพระปิดตา เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจน วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ